ยินดีต้อนรับสู่ Hero Spotlight นะครับ ฮีโร่ตัวนี้มีนามว่า gunblade เป็นฮีโร่สาย Agi อยู่ฝั่ง Hellborn นะครับผมโจมตีเป็นระยะไกลครับ เรามาดูสกิลแรกกันนะครับผม สกิลแรก Creeping Slug สกิลนี้โจมตีเป็นระยะไกลนะครับผมยิงกระสุนไป 3 นัดทำให้ฮีโร่หรือ creep ที่โดนวิ่งช้าลงครับ วิธีการสังหารโดยใช้มีสกิลหนึ่งนะครับผม เรามาดูกัน gunblade โจมตีใส่ฮีโร่ตัวหนึ่งโดยใช้ ulti นะครับ แล้วเมื่อฮีโร่ตัวหนึ่งกำลังหนีไป gunblade ตัดสินใจใช้สกิลหนึ่งเพื่อให้ slow และให้ Defier ได้ kill นะครับ สกิลที่ 2 ตามมาครับ Dominic Shield สกิลนี้ต้องกดใช้นะครับถึงจะมีผล ผลของมันก็คือทำให้วิ่งเร็วและโจมตีแรงขึ้นนะครับ แต่ค่าของโล่เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับ Agi นะครับ เรามาดูกัน ฝั่งซ้ายคือออกดาบ Agi ฝั่งขวาคือไม่ออกนะครับ สังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่า damage ดูดซับได้เยอะ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ แม็กบัตใช้ ulti และ blink มานะครับผม แต่ gunblade ใช้สกิล Dominic Shield นะครับทำให้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แล้วก็เอาตัวรอดไปอย่างง่ายดายนะฮะ ตามมาด้วยสกิล3นะครับผม แรงเล็กนะครับ ยิ่งโจมตีนะครับ จากระยะไกลจะเห็นว่ามันไม่ critical นะครับ ยิ่ง gunblade อยู่ใกล้ฮีโร่เท่าไหร่ ยิ่ง critical มากเท่านั้นครับ สกิลนี้มีผลต่อการ combo กับ ulti มากเลยนะครับ เรามาสังเกตวิธีใช้กัน วิ่งไปใกล้ๆครับ wind walk โจมตีแล้วกดสกิล1แล้วสกิล3จะมีผลมากขึ้น แต่สกิลนี้จะมีผลแค่ฮีโร่นะครับ มาสังเกตดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ร้องไห้เป็นเด็กเลยฮะ สกิลที่ 4 นะครับ ulti Grappling Shot นะครับ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย ใช้ไปปุ๊บจะติดสมิธ stun นะครับ แล้วตัว gunblade จะพุ่งเข้าไปหาฮีโร่ สกิลนี้วิธีการใช้ง่ายมากครับ ตาม combo นะครับ กด Dominic Shield แล้วกด ulti นะครับ จะพุ่งเข้าไปหา Dominic Shield จะดูซับ damage แล้วก็วิ่งเข้าไปมีผลกับสกิล3ด้วยครับทำให้ critical และฆ่าได้ง่ายขึ้น เรามาสังเกตนะครับวิธีการ kill นะฮะ ช้างนะครับ พุ่งเข้ามาสิสวิตช์เลเยอร์ใช้ยกนะฮะ แล้วก็กดสกิล Dominic Shield เพื่อไล่นะครับเพื่อหลอกล่อ หลังจากนั้นก็ทำอะไรต่อฮะเรามาดูกัน ล็อกหลบเหรอฮะ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ เปิดสกิล Dominic Shield นะครับ กด ulti วิ่งเข้าไป พอใช้สกิล1ยิงเรื่อยๆฮะ ยิงยิงยิง ตายครับผม เพราะสกิล3มีผลมากนะฮะต่อการ kill ยิ่งอัพเยอะ critical ยิ่งแรงขึ้นนะครับ นี่คือวิธีการ kill ในเบื้องต้นนะฮะ เรามาดูการกด Dominic Shield เพื่อเอาตัวรอดนะฮะ สกิลนี้ไม่ทำให้หนยิ่งเร็วด้วยนะฮะ ถ้าสังเกตนะครับผม ลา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 วิ่งเล่นวิ่งเล่น <laughs> ตามมาเป็นขโยงนะฮะ ขอบคุณที่รับชม Hero Spotlight นะครับผม สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวข้างหน้าจะมีตามมานะครับ ส่วนเครดิตอยู่ข้างล่างนะครับผม ขอบคุณมากครับ